<laughs> มาต่อนะ อาจจะลงคนละคลิป สายภาพเนาะทุกคน ได้ยินเสียง สวมการเป็น สั่งเลยค่ะ สั่งจิตใต้สำนึก สั่งจักรวาลนะคะ ลงไปใน Facebook เลยว่า คุณต้องการอะไร ถ้าวันนี้อธิษฐานให้เขาได้อ่านเลยค่ะนะ ลูกค้าผู้คนมากมายที่เขาจะมาอ่านคลิปของเราเนี่ย ให้เขารู้เลยว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ย เราได้เงินตามจำนวนเนี้ย เราประสบความสำเร็จนะ เราจะช่วยเหลือทุกคนให้มีรายได้แบบนี้เหมือนกันนะ ไม่ต้องไปสนใจเลยว่า ใครจะว่าเรามโนโก หรือว่าไม่จริงใจหรือเปล่า แต่เราจริงใจกับเขาค่ะ การขายของออนไลน์ก็ทำกันแบบนี้แหละ ถึงจะได้อะถ้าคุณไม่ทำมันไม่ได้ค่ะ เขาต้องสั่งสมองค่ะนะ เหมือนวันนี้คุณต้องการให้เงิน สมมติว่าคุณขายของชิ้นหนึ่งอ่ะ คุณขายเจลลี่ไฟเบอร์นะ ได้5กล่อง คุณจะให้เงินเข้าเท่าไหร่ หรือได้500กล่อง หรือคุณขายกระเป๋าดักทรัพย์เนี่ย คุณอยากได้วันละ 5,000 ใช่ไหมกำไรนะ เอาเฉพาะกำไร อ่ะ คุณต้องโพสต์เงิน โพสต์สลิปของคุณอ่ะ ลงเท่าไหร่อ่ะ คุณก็ต้องโพสต์เท่านั้นแหละ <laughs> อันนี้ให้เคล็ดลับที่เราทำเองแล้วได้นะ พี่นิดเนี่ย ขออภัยทุกคน โอ้ยกินข้าวหัวแต่อิ่มได้นี่ ไม่ได้ทำแค่หน้าที่ค่ะ แต่อยากจะให้จริงๆ พี่นิดเคยลองทำหลายครั้งแต่ขายกระเป๋าดักซับมานะ พี่นิดขายกระเป๋าดักซับได้มากกว่า5ใบ น้ำหอมได้2ขวด ไม่รวมกับขายสินค้าออนไลน์อันอย่างอื่นนะ ตลอดเวลาที่ขายของออนไลน์มาเป็นสายภาพ นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศค่ะ นะ แล้วก็ลงมือทำแล้วบวกกับเราเจอแม่ทีมที่ดีทุกคนอ่ะ เขาเป็นแนวทางในการทำให้เรา แต่เราไม่ทำตามเขา แต่เราเป็นสายภาพเนาะ แต่โชคดีที่เรามีแม่ทีมที่เขาแบบ acting ตลอดค่ะ เขาจะบอกว่าวันนี้ออเดอร์มาทุกวันวันละเท่านี้เราเท่านี้ แล้วมันก็มาจริงค่ะยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณอยากจะขาย Apple Detox ให้ได้วันละ100ซอง เขาก็จะโพสต์ว่าโอ๊ยมาอีกแล้วออเดอร์ลั่นมาอีกแล้ว100โอ๊ยอะไรแบบเนี้ยนะ แล้วเราก็ไปเห็นเขาโพสต์อ่ะ มันก็มีความรู้สึกตื่นเต้น และคุณอนาคตของคุณก็จะเป็นแบบนั้นแหละ ถ้าเรายินดีนะ ถ้าคุณไปเบปากได้จริงหรือเปล่า ไม่จริงใจเลยโกหกมโนนะคะ คุณก็จะไม่ได้ค่ะนะ เท่านี้คุณอยากขายของออนไลน์แล้วเงินเข้าแบบนั้น แล้วรวยขึ้นรวยขึ้น คุณต้องเชื่อค่ะนะ คนที่เขาทำมาได้ก่อน อย่างเราเนี่ย เคยมีไม่โพสต์ลงเฟซค่ะ แต่โปรแกรมจิตตัวเองว่าเงินจะเข้า 2,690 บาทค่ะ รวมกับค่าส่งเรียบร้อยเนาะอ่ะ แล้วเราก็ เห็นภาพค่ะเงิน 2,690 เห็นภาพเงิน อะไรวะเงิน 10,000 บาท 100,000 ก็เคยเห็นนะคะ แต่เห็นเป็นลางๆค่ะแต่ไม่ชัดแต่ก็เชื่อเลยว่าได้ เห็นเงินเต็มสมองโปรแกรมจิตอ่ะหรือแม้กระทั่งส่งคลิปโปรแกรมจิตนะคะ ให้ลูกค้าฟังวันหลังจะจดไว้แหละจะมาแบ่งปันเนาะแล้วให้เขาฟัง แล้วเขาก็โอนเงินสั่งซื้อกระเป๋าพี่นิดทันทีเลยค่ะนะ จะมาให้เคล็ดลับนี้เนาะอ่ะ เราจะแบบเฮ้ยมึงไปดูนี่สิไม่ได้ค่ะทุกคน คุณต้องเป็นคนมาสั่งจิตใต้สำนึกของตัวคุณแล้วก็ลูกค้าคุณเองค่ะ แล้วคุณจะได้เงินจากลูกค้าค่ะ นะคะ <laughs> นะคะ เข้าใจไหมเนี่ยทุกคนเนาะหนึ่งแหละมีความสุข ทำโลกภายในให้ดีก่อนด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือโปรแกรมจิตตัวเองให้ดีรักตัวเองก่อนนะถ้าคุณไม่อยากสวดมนต์นะคุณก็นั่งสมาธิ ขอบคุณบอกรักตัวเองคิดดีพูดดีทำดีโปรแกรมแต่สิ่งดีๆให้ตัวเองจำและที่เหลือก็นั่งสมาธิสัก5 นาทีให้ตัวเองจิตใจสงบแล้วก็ลงมือทำงานทุกวันค่ะ ทำธุรกิจตัวเองให้รุ่งเรืองเฟื่องฟูค้าขายให้เฮงให้ปัง โดยที่เอาเงินไว้ที่หลัง ไม่ต้องคิดเรื่องเงิน เงินนี่คือตั้งเป้ารู้แล้วว่าเราต้องการสมมติว่าเราต้องการรายได้หลักล้านใช่ไหมก็เอาวางไว้ตรงเนี้ย วันนี้ขายได้เท่าไหร่ดีใจดีใจรู้สึกว่าเราทำได้แล้วเดี๋ยวเงินก็จะไหลมาเทมาทีเนี้ยพอหาได้ให้เราเก็บส่วนทำบุญเก็บส่วนลงทุนเก็บส่วนเพื่ออนาคตเก็บส่วนเพื่อใช้จ่าย ต้องเห็นภาพก่อนนะ เรียนรู้แล้วก็เอาไปลงมือทำเลยเอาไปแบ่งปันต่อ หรือไปโพสต์ลงเฟซเลยว่าคุณต้องการอะไรนะ คุณสั่งจักรวาลไปเลยค่ะ แล้วคุณก็ขายสินค้าคุณเลยในการขายสินค้าอย่าใช้เงินนำทางให้ใช้บุญนำทางนะคะโดยการยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราจะมาขายเจลลี่ไฟเบอร์ใช่ไหม เราอยากจะช่วย อย่างเช่นพี่อธิษฐานจิตขอองค์พรองค์พ่ออีกแหละเราก็ได้มาเจอนัชชานะใน TikTok เราก็เลยเชื่อว่า นั่นแหละองค์พ่อส่งมาให้เพราะเขาก็นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศเหมือนกันนะ แล้วเราไม่ได้ซื้อเจลลี่ไฟเบอร์เพราะว่าอยากได้กำไรนะ เราซื้อเพราะว่าเฮ้ยเขาช่วยอะไรเราได้เราบ้างเพราะเราน้ำหนักเยอะเราอยากหุ่นดีเราอยากสุขภาพดี เพราะตัวนี้มันช่วยขับของเสียค่ะออกจากร่างกายของเราค่ะ ช่วยให้เราแบบ สุขภาพดีได้นะเนื่องจากพี่น้ำหนักเยอะเกินแล้วเราเดินไม่ไหวเราเจ็บขาไปหมด เราคิดว่าเดี๋ยวเราหาเงินได้รอบนี้เราจะไปนวดนะคะที่พี่เขาก็เคยอุดหนุนเรานี่แหละ เราอยากจะไปปรึกษาเขาพวกพี่เขาว่าเราเป็นตรงนี้เราสามารถนวดแล้วมันคลายแล้วมันหายได้ไหมอยู่แถวพันทิพย์เนี่ยเนาะพี่ผู้หญิงเขาแบบ ซื้อขนมเราดีตลอดอ่ะ ก็คงมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอ่ะที่เราจะได้เจอพี่เขาเนาะ เพราะไม่เหตุบังเอิญที่เขาอยากจะมาช่วยเราสักอย่างแต่เราก็ไม่กล้าไปปรึกษา มันเจ็บรองช้ำค่ะทุกคน แต่ ไปดูใน YouTube เขาบอกให้นวดแบบนี้แบบนี้แล้วหมอให้กินยา ก็ดีขึ้นแล้วแหละ แต่เราต้องลดน้ำหนักอ่ะ ถ้าเราไม่ลดน้ำหนัก น้ำหนักมันก็จะมาทับอยู่ที่ฝ่าเท้าค่ะ นะ แล้วก็เส้นเอ็นแทนที่มันจะคลายดี มันก็ไม่คลายแต่พี่อยากจะกินคอลลาเจน นะ คอลลาเจนก็จะซื้อนะ ตามสัจจะเนาะ แต่ อันนี้ก็จะซื้อพี่ก็มีสัจจะเหมือนกัน พี่อยากกินตัวนี้พี่กินลองกินแล้วอร่อยอ่ะ พี่ชอบนะคะ ให้เรา เวลาเราขายสินค้าใช่ไหมคะพี่น้องนะคะอ่ะเพื่อนๆ เจตนาของเราในการขายของออนไลน์เนี่ย เน้นช่วยค่ะ ใครเขาจะว่าเราโลภหรือเปล่า เราขายหลายอย่างไม่เกี่ยวกันค่ะ แต่จิตของเราเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น เราขายสบู่พิงเลดี้ใช่ไหม อ่ะเราขายสบู่นาดาใช่ไหม เอ้า เราอยากจะให้ตัวแทนเรามีรายได้ดีๆ มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เราอยากจะให้ลูกค้าเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันระงับกลิ่นได้จริงอ่ะลดคันลดตกขาวได้จริง แล้วก็ที่สำคัญ อยากจะให้คนที่เขาหน้าคล้ำตากแดดหรือแม้กระทั่งเป็นสิวหน้ามัน ริ้วรอยกากฝ้าต่างๆ ให้เขาดีขึ้นอ่ะ จากการได้ใช้สบู่ล้างหน้าดีๆอ่ะ ถ้าเราคิดแบบเนี้ย มันจะขายของดีขายของปัง เหมือนกับการไปขายสังขยา เราก็รู้นะเว้ยว่ามันเป็นของหวาน ที่มันขายไปแล้วคนกินอ่ะ มันจะทำลายสุขภาพ แต่เราก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ย เราจะขายไม่นานหรอก เราบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า เรารู้ว่าของสิ่งเนี้ย มันเป็นทำลายสุขภาพคนอื่นนะ ลูกขอเวลาขายแค่มีเงินเก็บเท่านี้แล้วมาขายสินค้าออนไลน์ให้ปัง ถ้าลูกขายสินค้าออนไลน์ปัง พี่ก็จะเลิกทำแล้วพี่ก็จะสร้างแต่คุณงามความดีนะ เราก็บอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วเราก็ยังพูดเลยนะว่าเราไม่ลืมค่ะ เราจะไม่ลืมบุญคุณน้องน้องเขาเนี่ย ที่เคยช่วยเหลือเรา ถ้าวันหนึ่งเรารอดจากการขายของออนไลน์เราก็จะไปตอบแทนบุญคุณเขาที่เขาเคยช่วยเหลือเราในยามลำบาก วันนี้มันสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เวลาเราเจอวิกฤตต่างๆ แล้วใครมาช่วยเหลือเราอ่ะ ตอนที่เราไม่มี เราจะจำมากเลยทุกวันเนี้ยเราจะจำสิ่งที่เขาช่วยอย่างเช่น น้องที่เขาขายสังขยาเนี่ยเนาะ เขาให้ของเรามาขายค่ะ แล้วเราก็เอาของเขามาขายแล้วก็คืนทุนเขาทุกวันทุกครั้ง แม้กระทั่ง 4-5 วันนะเราเจ็บขาเราก็เอาเงินไว้นี่แหละเราก็ ค่อยเอาเงินไปคืนน้องเขาเขาก็ยังไม่อะไรเลย เนาะแต่เราให้น้องเขาก่อนนะ ให้คลิปมหากาพย์อ่ะ ให้น้องเขาดูก่อน เพื่อจะให้น้องเขาไว้ใจเราว่าเราเป็นคนจริงใจนะ เราบอกให้น้องเรียน แต่น้องก็นับถือพระเจ้าอยู่แล้วนะ น้องนับถือพระพุทธเจ้าอยู่แล้วนะคะ นับถือพระเจ้าอยู่แล้ว เขาก็เลย เชื่อใจนะเราก็ไม่ให้ความเชื่อใจของน้องอ่ะ เสียเปล่าเราก็ทำได้ตลอดนะคะ เราขายได้เยอะตลอด แล้วก็ อ่ะ คือเอาเงินน่ะคืนน้องได้ตลอด สิ่งหนึ่งที่พี่ได้จากครูว่าเฮ้ยวันเนี้ย เราขยันหาเงินแทบตายอ่ะถ้าวันนี้เราไม่ดูแลสุขภาพตัวเองเราไม่ใส่ใจตัวเองเนี่ย ผลสุดท้ายอ่ะ เราจะหาเงินมาเพื่อชดใช้กรรมตัวเอง เราจะต้องหาเงินมาดูแลตอนไม่ไหวอ่ะ แบบนี้เอาไหมทุกคน พี่ก็ไม่เอาเหมือนกันค่ะนะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราดูแลตัวเองไปด้วยแล้วก็หาเงินไปด้วยอ่ะมีความสุขไปด้วยแล้วก็ร่างกายเราแข็งแรงอ่ะ มันสบายใจนะเว้ย สู้กับเรามานั่งมันวันหนึ่งแม่ ในชีวิตครอบครัวเหมือนกัน แทนที่เราจะปล่อยวางบ้างอยู่ดีแล้วมานั่งหาเรื่อง วุ่นวายทะเลาะกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีความสุขจริงไหมทุกคนสู้ต่างคนต่างรักษาจิตใจของใครของมันให้สงบดีกว่าเนาะ มันก็จะได้ต่างคนต่างมีความสุข ทุกคนเข้าใจเนาะ หนึ่งมีความสุขคิดบวก ลงมือทำใช้บุญนำหน้า ไหมสังเกตไหมทำไมพี่ทำให้ทุกคนดูคือพี่จะสวดมนต์ภาวนาไม่ว่าจะเป็นคาถาหลวงพ่อพระสังฆจาย หรือหลวงพ่อพระศรีวลี หรือคาถาเงินล้านเพราะเราเคยสวดคาถาเงินล้านมากกว่า9วันแล้วเราขายของได้มากกว่า5แชท มีลูกค้าทักมา แล้วก็ตั้งใจโพสต์ขายค่ะไม่คาดหวังนะว่าใครจะมาซื้อ แต่ก็ตั้งใจทำทุกวันทุกวันเราก็เชื่อว่า เดี๋ยวจักรวาลส่งแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านช่วยส่งลูกค้ามาให้แน่นอน ผลสุดท้ายเขาก็มา ในการขายใช้สินค้านะ พี่บอกเลยจากประสบการณ์ตัวเองนะพี่ขายใช้สบู่มาหลายแบรนด์เห็นผลทุกแบรนด์ เพราะอะไร เพราะเราเห็นคุณค่า ของสินค้านั้นตั้งแต่เราตัดสินใจจ่ายเงินแล้วค่ะ ก่อนที่พี่จะจ่ายเงินซื้อสินค้าอะไรมาใช้เนี่ยพี่ดูแล้วดูอีกค่ะ เป็นคนเลือกสินค้าดีมากถ้าแบรนด์ไม่ดังค่ะ ถ้าแบรนด์ไม่ดังถ้าแบรนด์ไม่คุณภาพ พี่นิดไม่จ่ายเงินซื้อเด็ดขาดเลยค่ะเชื่อไหมเป็นคนแบบนี้ค่ะ เพราะเราทำงานในห้างมาก่อนไง ถ้าแบรนด์นี้ไม่มีเลขที่จดแจ้งถ้าแบรนด์นี้ไม่ตรวจสารค่ะ ไม่ใช้ ถ้าแบรนด์นี้ เจ้าของแบรนด์ไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือไม่ได้เก่งจริงเราจะไม่ซื้อเราจะไม่ใช้สินค้าแบรนด์นั้นเลยค่ะเป็นคนแบบนี้ค่ะนะคะ หรือแม้กระทั่งกระเป๋าดักทรัพย์เนี่ย เราลองเชื่อ เราเชื่อด้วยตัวเองแล้วเราได้อะ เหมือนคุณเนี่ยคุณเชื่อว่าคุณถูกหวยเนี่ย คุณก็ดันถูกแล้วอ่ะแต่พี่ก็ไม่มาเอากระเป๋าเนี่ยนะคะก็เท่ากับพี่ผิดสัจจะนั่นแหละค่ะนะคะคุณต้องขออโหสิกรรมใหม่แล้วก็ขอใหม่แต่คุณได้อีกอ่ะแล้วคุณยังไม่มาซื้ออีกอ่ะ ทำไมต้องซื้อกระเป๋าดักทรัพย์เพราะอะไรทุกคนถ้าคุณได้แล้วอ่ะ พี่นี่อยากจะให้ทุกคนมีรายได้ ถ้าคุณมาโพสต์ขายคุณก็ได้กำไรมากกว่า300 บาท จากการขายกระเป๋าดักทรัพย์หรือจากการเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสบู่นาดาสบู่พิงค์ดี้กระเป๋าดักทรัพย์หรือแม้กระทั่งเจลลี่ไฟเบอร์ถ้าคุณกินดีเห็นผลคุณลงทุน 2,000 ขึ้นน่ะ กำไร 1,000 บาทนะแต่ถ้าคุณลงทุนเยอะ ลงทุน60กล่องเรทเขามีค่ะได้กำไรครึ่งต่อครึ่งนะคะ คุณช่วยคนได้อะ คนเป็นท้องผูกคนที่มีพุงปิ้นไขมันเต็มร่างกายมีเยอะแยะมากคุณช่วยเขาอ่ะ วันนี้คุณทำให้เขาตัดสินใจมารักตัวเองมาดูแลสุขภาพได้เขาจะอายุยืนนะ เขาจะอยู่ได้อีกหลายปี แทนที่วันนี้เขาไม่เริ่มดูแลตัวเองอ่ะ ตับไตปอดข้างในเขาไม่ไหวแล้วนะ เขาอยู่ไม่ได้ถึงอึดใจเดียวหรอกทุกคนแต่ถ้าวันนี้เหมือนพี่นิดขายแอปเปิลดีท็อกใช่ไหม พี่เน้นช่วยคนเหมือนที่ครูสิตาเป๊ะเลยนะเราเน้นช่วยให้เขาหายจากอาการที่เขาเป็นค่ะ พี่เป็นท้องผูกเนี่ยหรือพี่มีพุงอยู่เนี่ยหรือพี่น้ำหนักเยอะเนี่ย นี่ไม่อยากได้เงินพี่หรอกนะ พี่บอกลูกค้าแบบนี้ตรงๆเลยค่ะ นี่อยากให้พี่สุขภาพดีให้อยู่กับลูกกับหลานพี่นานๆนะ นี่อยากให้พี่หายจากอาการท้องผูกพี่พูดไลฟ์สดพูดแบบนี้เลยนะหรือแม้กระทั่งโพสต์ค่ะ มันก็เลยทำให้เราขายได้ขายดี ไม่ต้องแปลกใจถ้าวันนี้คุณโพสต์เป็นเดือน2เดือนแล้ว3เดือนเหมือนพี่นิดอะเริ่มต้นขายของอะไรใหม่ๆ ก็ยังขายไม่ได้เลยเพราะอะไรจนมารู้จักองค์พ่อนี่แหละ เราก็เลยมารู้จักการให้ค่ะ เข้าใจไหมก็เลยขายปังค่ะแต่ก่อนไม่รู้จักการให้ค่ะทุกคนมีแต่อยากจะเอาค่ะ แต่พอรู้จักการให้แล้วอ่ะ ขายอะไรก็ขายดีอ่ะ ทุกคน คุณต้องเน้นให้ก่อนนะ ให้ทำบุญถ้ามีใครมาชวนคนไปทำว่าเฮ้ยได้กำไรเยอะได้เงินเยอะไม่ต้องไป แล้วเขาบอกว่าอย่าทำบุญเลยไม่รวยจริงหรอกไม่ต้องอธิษฐานหรอกไม่ได้หรอก ไม่ต้องเชื่อแต่ก่อนนี้โอ้ยโดนใครว่าแม่งอธิษฐานเมื่อไหร่มึงประสบความสำเร็จ ช่างกูนะคะทุกวันเนี้ย อธิษฐานแล้วอ่ะ กูเฮงกูปังครอบครัวมีอยู่มีกินได้ของฟรีจากจักรวาลเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะโดนจักรวาลเอาคืนคือถ้าเราทุกข์ใจนั่นแหละ ห้ามทุกข์ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขไม่โกรธไม่โลภไม่หลงไม่อยาก จักรวาลมีแต่ให้คุณอธิษฐานอะไรเหรอ พี่นิดเวลาทำบุญน่ะ ไปอธิษฐานตลอดบอกตัวเองว่าอย่าลืมนะนิด ไปสั่งไม่เข้าเซเว่นน่ะ ไปเข้าไปไปพูดไปบอกเลยไปคุยกับของที่เราอยากได้ ขอบคุณนะลูกนะแม่รักหนูนะ ให้แม่ได้เงินมาซื้อหนูฟรีๆนะหรือให้ เซเว่นให้แม่ฟรีๆนะอ่ะไปขอบคุณบอกรักไว้อยากได้อะไรอ่ะ ไปสั่งนะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ว่า ฉันต้องการอันนี้อันนี้นะมาเลย วันนี้ได้อะไรเราเล่าให้ฟังนะได้ไส้กรอกได้นม3กล่อง สวดคาถาแม่นางกวักค่ะ เครดิตต้องให้แม่นางกวักนะคะ เมื่อเช้าอ่ะนะ แล้วก็ได้ของเล่นอีกค่ะนะ เพื่อนพี่สาวเนี่ยที่หออยู่เนี่ยให้น้องเฟส นี่ก็อธิษฐานอีกละค่ะ นะ บอกลูกว่าอยากได้อะไรลูกไปถ่ายรูปไว้ก่อน ไปขอบคุณบอกรักไว้ก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวจักรวาลให้มาฟรีๆนะลูก เห็นไหมก็ได้ พี่เคยแม้กระทั่งอธิษฐานไปขอบคุณเสื้อผ้าลูกอ่ะ สาธุ ขอบคุณเสื้อผ้านะลูกแม่รักหนูนะ พ่อจักรวาลจ๋า ให้มีคนเอาเสื้อผ้าสวยๆดีๆมาให้ลูกหนูฟรีๆได้ไหมนะ ก็มีคนข้างในซอยอ่ะ เอาดีมากมาให้น้องเฟสน้องวินอ่ะ ทั้งตุ๊กตาทั้งเสื้อผ้าใหม่ๆนะ มันเหมือนจะเป็นมือสอง แต่ว่าของใหม่ทั้งนั้น แม้กระทั่งมันขนคิงลูกไหม พี่ไม่รู้ว่าแฟนต้องเอาของเล่นมาให้ลูกค่ะ พี่อธิษฐานว่า โอ๊ย นึกไปอยากได้ของเล่นให้ลูกจังเลย ไอ้เฟสเหมือนอยากจะได้ของเล่นเนาะ อ่ะ แฟนก็เอาของเล่นมาให้ตอนเย็นอ่ะ มันแปลกใจไหม หรือพี่นิดอยากจะกินทุเรียนอย่างเงี้ย แฟนก็ไปหาทุเรียนมาให้กินน่ะ แล้วอธิษฐานโทรศัพท์พัง ไม่บ่นค่ะ เลยอธิษฐานนะว่าสาธุให้แฟน ไม่บอกใครค่ะ นี่ก็ไม่บอกใคร คิดเอาเองค่ะ นะคะ ขอให้แฟนหาเงินมาซ่อมโทรศัพท์ให้นะ จะตั้งใจขายของออนไลน์ให้ได้ร่ำรวยเนาะ ช่วยแฟนให้ได้อะไรประมาณนี้ ช่วยครอบครัวเราให้ได้ ช่วยตระกูลเราให้ได้ ผลสุดท้าย แฟนก็เอาโทรศัพท์ไปซ่อมให้นะ มันพังทุกคน เห็นไหม มีค่ะ มีวันไหนที่รู้สึกว่า เฮ้ย เราจะบ่นเนี่ย อึบอะ อึบเลยค่ะทุกคน ถ้ามึงบ่นมึงไม่ได้อะไรเลยนะนิด มึงอย่านะ มึงอย่านะ บอกกับตัวเองแบบนี้เลยอะ ไปแล้วนะ พี่ต้องไปเรียนรู้อีกอะนะ จะได้ พี่สวดมนต์เมื่อวานแล้ววันนี้ต้องแบ่งปันต่อจ้ะนะคะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย วันนี้เราอยากได้อะไรอะจากคนอื่นเราต้องให้เขาก่อนนะ เราถึงจะได้รับค่ะทุกคน มานั่ง <coughs> พี่นิดหมดเสียงแล้ว นั่งสมาธิ สัก 5 นาที พี่ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มีแต่ความสุข สุขภาพดี ค้าขายดี มีโชค อธิษฐานเอาเลยค่ะ สวดนะโมตัสสะสามจบ คุณอยากได้อะไรจากหลวงพ่อพระสังฆจาย คุณได้แล้วคุณเอาไปทำบุญนะคะ ไม่ต้องเชื่อ เชื่อแล้วได้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ หรือขอพรแม่นางกวัก ไปสวดคาถาแม่นางกวักนะ หรือองค์พ่อพระสังฆจาย พระพิฆเนศนะ พระศรีวลีนะ หรือไปขอพรพระพุทธเจ้านะ แล้วก็ทำตามกฎคำสอนของท่านนะ อธิษฐานเลยค่ะ สวดนะโมตัสสะสามจบ ต่อไปนี้พี่นิดขออวยพรให้ลูกศิษย์ลูกหาของพี่นิดนะคะ มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเพื่อครอบครัวของคุณนั่นแหละนะไม่ต้องไม่เพื่อพี่นิดเลยค่ะนะพี่ก็ไม่ได้มาทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวค่ะเพื่อคนอื่นด้วยซ้ำขอให้โชคดีมีโชคลาภ ขอให้คิดดีพูดดีทำดี ปรับจิตใจของเราให้ดีก็พอเราไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนใครทั้งนั้นนะคะทุกคนมานั่งสมาธิกันค่ะ เวลานั่งสมาธิไม่ต้องคิดเรื่องอะไรทั้งนั้นปล่อยวาง คิดแค่นี้ก็ได้พุทโธ พุทโธ
กินอะไร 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 ไปล้างมือกับพ่อแล้วกินสลามนะ
นั่งสมาธินะคะเคยได้ถึง5 นาทีอยู่เนี่ย <laughs> อ่ะทุกคนอย่างน้อยก็จิตใจสงบแหละนะนี่สิ่งที่พี่ได้จากครูครูจะสอนเสมอว่า เวลาไปทำบุญอ่ะ เราแบ่งบุญให้เพื่อนๆใน Facebook ได้ แต่เราไม่ต้องทำบุญเพื่อเราอยากจะได้หน้า แต่บอกกับตัวเองว่าวันนี้เรามีความสุขจังเลยที่เราได้ทำบุญค่ะ แล้วทำดีทำบุญแค่นั้นจบนะคะ ให้เราคิดว่าการทำขอให้เราเจอแต่เวลาไปทำบุญใช่ไหม ขอให้เราพบแต่คนดีๆ พบแต่ความดีแล้วก็ความสุขไม่มีทุกข์แค่นั้นแหละ ก็สุขใจแล้ว วันนี้เราสุขใจแต่พอเราไปเห็นคนอื่นทุกข์อ่ะ เราต้องไปทุกข์กับเขาไหมทุกคนไม่ เราไม่ต้องไปทุกข์กับเขาแต่ก่อนนี้เป็นเหมือนกันค่ะนะ มันเป็นกรรมของเขา ถ้าวันนี้เขาเจอกรรมแล้ว เขาไม่หาทางแก้กรรม กรรมของใครกรรมของมัน ไปแล้วนะ เดี๋ยวพี่ต้องไปทำอะไรอีกหลายอย่างเนาะทุกคน ให้แล้วนะคะ ก็เอาไปปฏิบัตินะ ลองทำดูจ้ะ ลองไปโปรแกรมจิตก่อนนอนดู จะได้รู้ว่ามันได้จริง <laughs> ไปแล้วนะ